สวัสดีครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับสำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิป แชร์แล้วกันเนาะการ แพ็คนะครับการ์ดเกมที่ เราจะมีการ trading การขายการแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับสำหรับ ใครที่ ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยผมทำถูกต้องไหมหรืออะไรไหมก็ ลองชมแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกจะผิดนะแต่ผมก็คิดว่า มัน safe นะครับกับตัวการ์ดเนาะในวิธีการที่ผมทำเนี่ยก็จะมี การ์ดที่เราจะจะส่งนะแล้วก็จะมีการ ดามแข็งนะครับด้วย กระดาษนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกระดาษลังลูกฟูกนะแล้วก็ตัด ขนาดให้มันใหญ่กว่าการ์ดเรานิดนึง นะครับแล้วก็ทำการ ประกบนะครับแล้วก็ แปะสติกเกอร์ให้เรียบร้อยกัน ตัวการ์ดด้านในมันดิ้นนะครับ หรือถ้าใครมีกระดาษที่มันแข็งกว่านี้ก็ดีนะอย่างเช่นกระดาษพวกแปดร้อยแกรมหรือพันแกรมเนี่ยเยี่ยมเลยหรือว่าใครมี top load นะครับที่เป็น ซองพลาสติกแข็งๆอ่ะใส่ก็ยิ่งดีนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีการ ห่อ bubble นะครับห่อ bubble ไปอีกชั้นหนึ่งนะเพราะบางทีเนี่ย การส่งสินค้าเนาะเขาส่งค่อนข้างปริมาณมากเขามีการยัด การ ใส่ไอ้กระเป๋าขนส่งนะของขนส่งเนี่ยบางทีการ์ดเรามันอาจจะงอได้นะครับแล้วก็ ใส่กล่องขนาดที่เราเตรียมไว้นะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ เล็กไปมันก็ ยัดยากถูกไหมถ้าใหญ่ไป มันก็เสี่ยงต่อการบุบบี้อยู่ดีนะครับเพราะเพราะฉะนั้นก็เลือก ไซส์ที่มันพอเหมาะเนาะก็แนะนำเบอร์ เบอร์ศูนย์หรือเบอร์ศูนย์ศูนย์อ่ะเบอร์เล็กสุดอ่ะก็ก็ใส่ได้แล้วนะครับแล้วก็ แปะสติกเกอร์ แพ็คกล่องให้เรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ผม แปะแบบไขว้นะเพราะว่ามันจะได้เสริมแรงนะเวลา กล่องมันถูกอัดเนี่ย มันจะบุบบี้ค่อนข้างยากนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ทางเพจเราส่งนะครับทำสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อที่ร้านเป็น Shopee นะครับก็จะมี label แบบนี้ด้วยแปะไปนะอันนี้ก็ แพ็ค เตรียมส่งเรียบร้อยครับสำหรับใครที่ดูวิธีการแพ็คอยู่ก็ ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ